สิ่งที่ไม่ชอบในประเทศนอร์เวย์มีอะไรบ้าง จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ย้ายอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์สองปีขอตอบว่าคนที่นี่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบใจดีมีเมตตาเหมือนบ้านเรานะคะ ความมีน้ำใจอบอ้อมอารีหรือว่าช่วยเหลือกันและกันนี่คือหาได้น้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเจอประสบการณ์แย่ๆที่ประเทศนอร์เวย์ไหมขอตอบว่าเจอค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ถูกเลือกปฏิบัติด้วยนะคะ สมัยที่ไหมเรียนภาษานอร์เวย์ฟรีที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยไหมก็โดนครูแกล้งนะคะ ซึ่งไหมก็สังเกตมาหลายครั้งนะคะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบคนเอเชียอย่างเพื่อนที่เป็นฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นคนไทย และภาพบรรยากาศวันนี้ที่ไหมเอามาฝากเลยก็คือจากตอนที่แล้วนะคะ ที่ไหมเดินทางไปเที่ยวที่กระรังเงนและก็โอลิซุนนะคะ หลังจากที่ไหมเดินทางกับสามีมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนี่คือยังไม่ถึงที่พักเลยค่ะ แล้วก็นี่คือวิวบรรยากาศที่สวยมากๆและบรรยากาศช่วงนี้คือประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ คือไหมกับสามีคือกลัวมากๆ เนื่องจากว่าไม่เคยขี่ผ่านเส้นทางนี้เลย และตอนนี้ไหมกับสามีก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยกำลังขับรถขึ้นไปบนภูเขาค่ะ และภูเขาลูกนี้ก็คือลูกใหญ่มากๆค่ะ และนี่คือไม่ใช่หมอกนะคะแต่ว่าเป็นก้อนเมฆค่ะ และนี่คือวิวบรรยากาศที่เราขับรถลงเขาค่ะทุกคนค่ะ คือมันสวยแล้วก็มันน่ากลัวมากๆค่ะ คือตัวไหมคือกลั้นลมหายใจลงจากเขาค่ะ เพราะว่ากลัวมากๆ และทุกคนดูแผนที่เส้นทางนะว่ามันลงจากเขาคือมันแบบวนซ้ายวนขวาไปมาอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศคือมันสวยแล้วก็มันน่ากลัวปนกันไปค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ขับรถลงเขานะคะทุกคน และนี่ก็คือเป็นบ้านคนที่อาศัยบนภูเขา แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนอาศัยอยู่หรือเปล่านะคะ ขอตอบว่าคลิปนี้คืออธิบายไปก็กลัวไปแล้วก็อึ้งในความสวยของประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ กลับมาเล่าต่อเรื่องครูที่โรงเรียนที่ไหมโดนแกล้งนะคะ ครูคนนี้ไม่ใช่คนนอร์เวย์นะคะ แต่ว่าเป็นคนอีกเชื้อชาติหนึ่งที่มาอาศัยที่ประเทศนอร์เวย์ตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นเด็กค่ะ ทุกคนดูสิคะว่าวิวที่ประเทศนอร์เวย์นี้มันสวยขนาดไหน สวยตลอดเส้นทางจริงๆค่ะ แล้วก็วิวธรรมชาติของเขานี่คือสวยงามมากๆ ภูเขาแต่ละลูกนี่คือมีความแบบใหญ่อลังการสุดๆกับสามีก็เดินทางมาไกลมากๆ ก็ยังไม่ถึงที่พักนะคะ แล้วก็มาเจอน้องวัวที่ยืนกลางถนนแบบนี้ก็ไม่ยอมขยับไปไหนเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องมีเจ้าของหรือเปล่านะคะเนื่องจากว่าน้องอยู่แบบธรรมชาติมากๆ แล้วก็แต่ละตัวนี่คืออ้วนมากๆค่ะ สามีก็บีบแตรหลายรอบ แต่ว่าน้องก็ไม่ยอมหลบนะคะ สุดท้ายคือสามีก็ต้องหลบให้น้องแทนค่ะ นี่คือแดดสามทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ คือมันสวยงามมากๆ คืออธิบายไม่ถูก ขับมาสักพักเจอหมอกค่ะ นี่ก็เลยงงมากๆ สุดท้ายแล้วก็เจอที่พักนะคะ ทุกคน อันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันคือโฮสเทลหรือเปล่านะคะ ไหมกับสามีก็พักที่นี่หนึ่งคืน แล้วก็เดินทางต่อค่ะ เนื่องจากว่าเราต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็มาเจอข้างทางเป็นภูเขาวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้คือไม่ใช่แม่น้ำนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป็นน้ำที่เกิดจากหิมะละลายลงมาเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่แล้วก็สวย แล้วก็น้ำนี่คือใส มากๆเลยค่ะทุกคนและบนภูเขาเนี่ยคือเราสามารถปีนเขาขึ้นไปดูวิวข้างบนได้นะคะและคนนอร์เวย์นี่คือรักการปีนเขาเป็นชีวิตจิตใจเลยนะถ้าใครมีแฟนเป็นคนนอร์เวย์หรือว่าจะมีสามีเป็นคนนอร์เวย์นี่คือเตรียมตัวเตรียมใจมาปีนเขาที่ประเทศนอร์เวย์ได้เลยค่ะและนี่นะคะวิวหมื่นล้านที่ประเทศนอร์เวย์เป็นอะไรที่แบบ private สุดๆค่ะเนื่องจากว่าไม่มีคนค่ะทุกคนค่ะมีแต่ไหมกับสามีนะคะ แล้วก็คนที่อาศัยที่ประเทศนอร์เวย์มันมีน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ได้วิวเต็มๆสวยๆแบบนี้ที่ประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ จากนั้นไหมกับสามีก็กำลังเดินทางไปที่เมืองกะรังเงนเพื่อจะไปร่องเรือดูภูเขากันค่ะส่วนเรื่องครูนี่คือยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวไหมจะมาเล่าตอนต่อไปค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ